ตั้งแต่ที่เราบอกกับเบียร์ พวกเราตัดสินใจว่าจะอยู่ด้วยกันต่อไป แม้จะต้องหลบซ่อนตัวในเมืองแห่งนี้ และอาจต้องย้ายไปที่อื่น ถ้าคนของพี่ชายเรารู้เข้าว่าเราอยู่กับเบียร์ เขาเอาเราตายแน่ เราไม่อยากให้เบียร์ต้องเดือดร้อนและลำบากไปด้วยจริงๆ ถ้าเลือกได้ อยากจะมีสักที่ที่พวกเราหนีหายไปอยู่ด้วยกันเพียงสองคน โดยไม่ต้องพบเจอคนอื่น หนีให้พ้นจากพี่ชายของฉัน แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องไปซ่อนที่ไหน ช่วงเวลาตอนนั้น เราพยายามทำตัวตามปกติ เพราะเรารู้ใจตัวเองอีกครั้ง เราไม่อาจจะแยกจากเบียร์ได้ พวกเราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน เหมือนตอนที่ได้กลับมาคบเป็นแฟนกัน แม้เราเคยบอกเบียร์ว่าเราจะอยู่ด้วยกันเป็นครั้งสุดท้าย และเราเคยคิดว่าเราจะจากเบียร์ไป และไม่กลับมาหากันอีก แต่ทำไมช่วงเวลานี้ถึงได้มีความสุขแบบนี้ เราไปเที่ยวกับเบียร์ทุกที่ที่ไปได้ ในที่ที่พวกเราคิดว่าคงไม่มีใครรู้จัก ในต่างประเทศ แต่ก็ไม่รู้ความรู้สึกหวาดระแวงยังอยู่ในตัวเราอยู่ ทุกครั้งที่เห็นผู้คนที่ไม่รู้จักหรือคนแปลกหน้า ที่เดินตามมาข้างหลัง หรือคนที่มองพวกเราด้วยสายตาแปลกๆ เราก็จะกลัวไปเองว่านั่นเป็นลูกน้องของพี่ชายเราที่ตามมาหรือเปล่า เรื่องในอดีตทำให้เรายังไม่ลืมว่าเรายังต้องหนี แต่ไม่รู้จะไปที่ไหน ที่ไหนที่จะยอมรับเราทั้งสองคนได้ ตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรนอกจากใช้เวลามีความสุขกับเบียร์แค่สองคน เบียร์เองก็เหมือนจะหลงลืมทุกอย่าง ว่าเราเคยเป็นใคร ไม่รู้ว่าเรากลับมาคบกันหรือเปล่า แต่ความสัมพันธ์ มันก็เกินเลยไปกว่านี้ เรารู้ในใจ ช่วงนี้มันมีความสุขที่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เรารู้ในใจของเราว่าเรารักเบียร์ แต่เราก็กลัวและยังกลัวมากอยู่เลย ในสถานที่ต่างๆที่เราต้องไปเที่ยวกันหลายแห่ง เราพยายามย้ายที่พัก เมื่อคิดว่ามีคนน่าสงสัยไล่ตามเรามา หรือคิดว่ามีใครบางคนสะกดรอยตาม เราก็พยายามจะเปลี่ยนที่พักทันที เพื่อไม่ให้พวกเขาจับได้เราต้องย้ายหนีกันไปที่อื่น เมืองนี้อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้เรากลัวแบบนั้น เราตกลงกับเบียร์ว่าจะเดินทางในวันรุ่งขึ้น แต่เบียร์บอกว่าอยากจะอยู่แถวนี้ก่อนอีกสักพัก ประมาณ สองสาม วันน่ะ เราตกลงทำตามใจเบียร์นะ เพราะเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องย้ายไปที่ไหนดี พวกเราสองคนต้องศึกษาเส้นทางในเมืองกันค่อนข้างมาก ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว เราอาจจะหลงทิศทาง หรือเข้าไปอยู่ในกับดักของคนที่เรากลัวก็ได้ นี่เบียร์คิดว่าจะไม่เป็นไรแน่เหรอ ที่จะอยู่ที่นี่ต่อ เราย้ายกันไปคืนนี้เลยก็ได้ วันนี้ตอนไปเที่ยวด้วยกัน ที่พวกเราอยู่ด้วยกัน เรารู้สึกนะว่ามีคนน่าสงสัยติดตามพวกเราสองคนมาด้วย จะทำยังไงอะ ถ้าเกิดว่านั่นเป็นคนของพี่ชายเราจริงๆ ไม่หรอก เราว่าอยู่ที่นี่อีกสักสองสามวันเถอะ ถ้าเราเคลื่อนไหวตอนนี้พวกนั้นจะรู้นะสิว่าเรากำลังจะย้ายหนีกันน่ะ เราทำตัวตามปกติไปก่อน พวกนั้นอาจจะกำลังตรวจสอบข้อมูลของเราอยู่ อีกสามวัน แล้วค่อยย้ายออกไป เอาแบบนี้ไหม เดี๋ยวเราจะล่วงหน้าไปก่อน หรือว่าให้เมย์ล่วงหน้าไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะตามไปทีหลัง แบบนั้นจะดีเหรอ แต่ว่าเราควรไปพร้อมกันนะ สองคนน่ะ เอาแบบนี้แล้วกันนะ ถ้าอย่างนั้น เมย์ล่วงหน้าไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะตามไป ตกลงไหมล่ะ เมย์ไม่ต้องกลัวนะ เรานัดกันที่สถานีรถไฟ แล้วพวกเราค่อยไปเจอกันที่นั่นนะ เอาตามนี้ล่ะ ก็ได้ เอาตามนั้นก็ได้ ก็ได้เบียร์ ตอนนี้เราก็คิดอะไรไม่ออกแล้วเหมือนกัน ในคืนวันก่อนที่เราจะแยกจากเบียร์ เราสองคนอยู่ด้วยกัน เราไปเที่ยวตามที่ต่างๆ และใช้เวลาอย่างแสนสนุกเหมือนกับว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเราจะได้เจอกันเลยอะ เมื่อครบกำหนดสามวัน เรานัดไปเจอกันที่สถานีรถไฟ แต่ในวันนั้น เบียร์กลับไม่โผล่มา เรามึนงงมาก เราเก็บของทุกอย่างไปรอเบียร์ แต่เบียร์ก็หายไป เราไม่รู้ว่าเบียร์อยู่ที่ไหน เราพยายามออกตามหาและติดต่อเบียร์ แต่ว่าติดต่อเบียร์ไม่ได้เลย เราตกใจมาก เราพยายามจะขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่รู้จะไปพึ่งใคร ในเมืองนี้เป็นเมืองที่พวกเราย้ายมาใหม่ ไม่มีใครรู้จัก แม้แต่ตัวเราแล้วก็เบียร์ด้วย เราจะตามหาเบียร์ที่ไหนในเมื่อติดต่อเธอไม่ได้ เรากลับไปยังที่พักเก่าก็ไม่เห็นร่องรอยอะไร จากพวกผู้ชายแปลกๆที่ไม่รู้ว่าใช่ลูกน้องของพี่ชายเราแน่หรือเปล่า เราไม่กล้าที่จะเข้าไปยังที่พักแห่งนั้นอีกเป็นหนที่สอง เราก็เลยรีบออกมาจากบริเวณนั้น และพยายามทุกทางที่จะถามคนว่าเห็นผู้หญิงลักษณะตรงกับเบียร์บ้างไหม แต่ก็ไม่มีใครพบเธอเลยอ่ะ เราร้อนใจจริงๆ ตอนนั้นเราเตะเตอยู่ ในคืนที่ฝนตก เราไม่รู้ว่าจะไปหาเบียร์จากที่ไหน เราร้องไห้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ อย่างไม่หยุดพัก เราไม่ได้เข้าพักที่โรงแรมหรือที่พักที่ไหนเลย นอกจากนอนตากอากาศอยู่ข้างนอกในความเหน็บหนาวนั้น เราเข้าไปในตรอกที่ร้างผู้คน แล้วก็เจอคนจรที่ไร้บ้านแถวๆ ย่านชุมชน เราอยู่คนเดียวเรากลัวแล้วก็เหงา แล้วก็คิดถึงเบียร์มาก จะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือบางทีเราควรจะแจ้งความ เราไม่เคยทำแบบนั้นมาก่อน กลัวว่าถ้าทำแบบนั้นแล้ว ยิ่งจะเป็นการล่อเป้าให้พี่ชายหาตัวเราพบละสิ เราต้องทำยังไงดี ตอนนี้เรากลัวจริงๆอะ แต่แล้วในที่สุด ตอนที่เราหลงทางและไม่รู้จะไปทางไหน เราทรุดลงที่ตรงตรอกแห่งนั้น ตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย และเราก็ร้องไห้เสียงดังมาก เราโมโหตัวเองที่ยังเป็นแบบนี้ และตามหาเบียร์ไม่เจอ เสียงของเราคงจะดังมากไปหน่อย มันคงจะเข้าหูใครบางคนแถวๆนี้ และในตอนนั้นเราก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนขณะที่เรากลัวมาก เราอาจจะต้องถูกจับกลับไปอีกก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นก็เอาเลย เราไม่สนอะไรอีกแล้ว เราอยากจะหาเบียร์ให้พบ และอยากจะรู้ว่าถ้ามีคนจับตัวเธอไป เธอเป็นยังไงบ้าง ตอนนั้นเรากลับหลังหันไป แต่คนที่หยุดอยู่ข้างหลังเรานั้น ไม่ใช่ใครคนไหน นั่นก็คือเบียร์นั่นเอง แต่จากสภาพของเธอแล้ว เรากับคนที่ถูกทำร้าย เบียร์บาดเจ็บ ค่อนข้างจะสาหัสเลย และมีแผลตามร่างกาย ดูเหมือนเบียร์จะวิ่งมาทางนี้ เมื่อไม่นานนักและได้ยินเสียงเราพอดี เราไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่า หรือว่าเบียร์แอบตามเราอยู่ห่างๆ แต่เธอก็ปรากฏตัวขึ้นแล้ว เรากำลังร้องไห้ตอนที่เราหันไป สภาพเราก็คงดูแย่ไม่ต่างกัน เราตกใจมากที่เห็นบาดแผลเหล่านั้น ทำไมเบียร์ถึงเจ็บตัวล่ะ ใครทำร้ายเธอกันแน่ เธอหายไปไหนมา เรามีคำถามมากมายอยู่ในหัว เบียร์ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ เบียร์ไปไหนมา ทำไมไม่ไปตามนัดที่สถานีรถไฟนั่น เราไปรอทั้งวันแต่ก็ไม่เจอ เราตามหาไปทั่ว ไม่รู้จะตามหาเบียร์จากที่ไหน เรากลัวมากเลยรู้ไหม ตอนนั้นเราเห็นว่าดวงตาของเบียร์มีน้ำตาคลอเบ้า เมย์ เรา เราคิดว่าจะไม่ได้เจอเมย์อีกแล้ว เราคิดว่าเราจะตายแล้วซะอีกอะ เมย์ เรา เราขอโทษนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เบียร์หายไปไหนมา เป็นลูกน้องของพี่ชายเราจับตัวเบียร์ไปใช่ไหม เขาทำร้ายเบียร์ใช่ไหม นี่บอกอะไรหน่อยสิ เบียร์เป็นอะไรหรือเปล่า ไปโรงพยาบาลกันดีไหม เราจะหาที่สักที่ เบียร์ต้องรักษาตัวก่อนนะ เบียร์เจ็บมากหรือเปล่า ใครทำร้ายน่ะ ใจเย็นก่อนนะเมย์ ตอนนี้เราไปโรงพยาบาลไม่ได้ เดี๋ยวพวกนั้นจะรู้เข้าสิ เราขอโทษที่เราโกหกอะ วันนั้นเราจงใจไม่ไปที่สถานีรถไฟ และให้เมย์ไปคนเดียว เพราะว่าเราอยากให้เมย์หนีไปคนเดียว แต่เราไม่รู้จะพูดยังไงอะ เรา เราไปหาพวกนั้นมา พวกของพี่ชายเมย์อะ และเราก็เลยบอกว่า เมย์ย้ายไปเมืองอื่นแล้ว และเราเลิกกับเมย์แล้ว เราไปบอกคนพวกนั้นแต่ก็ถูกทำร้าย กว่าจะหนีมาได้ก็เกือบเอาตัวไม่รอด เราก็เลยซมซานอยู่แถวในเมือง กับพวกผู้คนในชุมชนน่ะ แล้วเราก็หลบซ่อนตัวอยู่หลายวัน บังเอิญจริงๆที่เราได้ยินเสียงเมย์ก็เลยวิ่งมาทางนี้อะ เราตามหาเมย์เหมือนกัน แต่มีคนบอกว่าเห็นคนลักษณะคล้ายเมย์มาแถวนี้ เราก็เลยมาดูไม่นึกว่าจะได้เจอเมย์จริงๆอะ เบียร์ นี่เบียร์จงใจหนีไปจากเราอย่างนั้นเหรอ ทำไมทำแบบนี้ล่ะ เบียร์ไปหาพวกนั้นมาลำพังโดยไม่บอกเราเนี่ยนะ ก็เราคิดว่าจะจบเรื่องทุกอย่างได้ ถ้าเอาตัวเราเข้าไปให้พวกมันแทน หรืออาจจะให้มันฆ่าเราแทน ถ้าเกิดมันต้องการ และอยากให้พวกนั้นปล่อยเมย์ไปและไม่ต้องตามหาเมย์อีกไงล่ะ แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ เบียร์โง่มากเลยนะที่ทำแบบนี้ โง่จริงๆ เราร้องไห้จนเหมือนน้ำตาจะหมดตัวอยู่แล้ว เรารีบพาเบียร์กลับไปและหาที่พักใหม่ และหลังจากนั้นพวกเราก็หลบพักรักษาตัวอยู่ด้วยกัน เราทำแผลให้เบียร์ คงไม่ง่ายที่จะหายต้องใช้เวลาสักพัก ดีที่เบียร์ไม่เป็นอะไรมากไม่ถึงขั้นกับต้องเข้าโรงพยาบาล แต่ต้องใช้เวลารักษาตัวนานสักหน่อย พวกเราหลบอยู่ด้วยกัน ที่นั่น เบียร์บอกว่านึกขึ้นได้ว่าจะพยายามติดต่อใครบางคนที่เป็นคนรู้จักของเบียร์เอง คนคนนั้นอาจจะช่วยเหลือพวกเราได้ในยามคับขัน หมายความว่าไงอ่ะ เบียร์มีคนที่รู้จักอยู่ในเมืองนี้อย่างนั้นเหรอ ก็ตอนที่เราแยกกับเมย์อะเราได้เจอคนหลายคนนะสิ บังเอิญเจอด้วย แล้วก็จำได้ว่ามีพี่สาวเราคนหนึ่ง ถึงจะไม่ใช่ญาติกันแต่ว่าเราเคยมีบุญคุณต่อกันมาก่อนนะ ก็คือเราเคยช่วยผู้หญิงคนนั้นเอาไว้นะ ในเรื่องในอดีต และพี่สาวคนนั้นเขาคิดว่าเขาจะช่วยปกป้องพวกเราได้ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเมย์และเราอ่ะ เราคิดว่าถ้าไปพักกับพี่คนนั้นน่าจะปลอดภัยอยู่สักพักหนึ่ง และไม่ต้องเจอคนของพี่ชายเมย์ตามมา พี่สาวของเบียร์อย่างนั้นเหรอ แล้วเธอคนนั้นอยู่ที่ไหนกันล่ะ เป็นใครกัน ไว้ใจได้แน่หรือเปล่า เราไม่อยากออกไปจากที่นี่ตอนนี้เลย อีกอย่าง เบียร์ก็ยังเจ็บตัวอยู่แบบนี้ เราคิดว่าจะนัดพบกับพี่สาวคนนั้นน่ะนะ แต่อาจจะไปเจอกันที่สนามบินตอนย้ายไปอีกเมืองนึงอ่ะ ถ้าเราย้ายไปด้วยกัน คิดว่าพี่สาวคนนั้นน่าจะช่วยได้อ่ะ แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่เบียร์ ไว้ใจได้แน่เหรอ เราคิดว่า พี่คนนั้นเชื่อถือได้นะ เขาเป็นคนดี แต่เอาแบบนี้ละกันคือพี่คนนั้นเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็ เป็นแฟนกับผู้มีอิทธิพลในเมืองอะนะ อีกเมืองหนึ่งที่เราจะย้ายไป ถ้าเกิดไปอยู่กับเขาแล้วก็ เราน่าจะปลอดภัย และทุกอย่างน่าจะเคลียร์ลงได้อะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรต้องกังวลแล้ว แบบนี้น่าจะดีกว่า ดีกว่าที่ต้องแจ้งตำรวจแล้วก็ ชี้เป้าให้พวกนั้นรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนอะดิ อย่างที่คุยกันอะนะ เธอจะเอาแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เบียร์เจ็บมากอยู่เลยอะ อยากให้ได้พักสักหน่อยที่จะออกเดินทางอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะไป เมย์ไม่ต้องเป็นห่วงเราหรอกนะเราไหว ก็บอกแบบนี้ทุกที แต่ว่า เธอจะแยกกันแบบครั้งก่อนนั้นไม่เอาแล้วนะ เบียร์ต้องสัญญากับเราว่าจะไม่แยกกันไม่ว่าจะเกิดอะไร ถ้าเราไปที่สนามบินด้วยกันจะเสี่ยงมาก พวกนั้นอาจจะสะกดรอยตามเรามาอีกก็ได้ และอาจจะเอาตัวพวกเราไปทำร้ายไม่คนใดก็คนหนึ่ง เบียร์ต้องสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเราไป ไม่แยกจากเราไปได้ไหม อย่าทิ้งเราไปอีกอะ เรายังไม่หายโกรธนะ ที่วันนั้นทิ้งเราไว้ที่สถานีรถไฟอะ เราขอโทษเมย์ ขอโทษจริงๆ ตอนนี้เราไม่ให้เบียร์จากเราไปอีกแล้ว ไม่ให้แล้วล่ะ เราขอโทษนะ เราจะไม่ทำอย่างนั้นอีก เรารับปาก เราสัญญา สัญญาแล้วอย่าผิดคำพูดล่ะ ถึงแม้ว่าเบียร์จะรับปากแต่เราก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์นั้นอีก เราเลยพยายามตัวติดกับเบียร์ตลอด หลังจากนั้นพวกเราก็ได้ไปสนามบินด้วยกัน เพื่อที่จะพบกับคนแปลกหน้าที่ฉันไม่รู้จักว่าคือใคร แต่เบียร์อ้างว่าน่าจะเป็นคนที่ช่วยเหลือพวกเราได้ และพี่สาวคนนั้นก็เป็นภรรยาของผู้มีอิทธิพลที่อยู่ในอีกเมืองหนึ่ง ถ้าเกิดไปที่นั่น เราอาจจะต้องขอพึ่งพวกเขา ในการที่จะอยู่แยกจากพี่ชายฉัน ฉันหวังว่าบางทีพี่ชายคงจะท้อและเลิกส่งคนตามหาพวกเราสักที ช่วยปล่อยพวกเราเป็นอิสระไปสักทีจะได้ไหม และไม่อยากจะต้องอยู่กันแบบนี้อีกแล้ว